สวัสดีครับทุกคน ผมเจซีจาก Boardgame Wanderer นะครับ วันนี้วันที่รอคอย <laughs> เพราะว่าเกมมาส่งอีกแล้ว และเกมกล่องนี้ใหญ่โคตรโคตร นี่ฮะผม Sweet Lands นะครับ มาพร้อมกับตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดโทเค็นนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องนี้ก่อนนะ แล้ว ก็ จะต้องไป เรียนรู้ว่ามันเล่นยังไง คือคิดว่าจะสอนเล่นยังไม่ได้เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนเพราะว่าอันเนี้ยมันมีความรวมกันหลายอย่างมากนะครับเธอมีคนพูดนะ แบบว่า Terraforming Mars AOI ใช่ไหม Terra Mystica แบบมันรวมกันหลายอย่างแบบ พื้นที่จัดสรรเล่นการ์ด โอ้โห เยอะแยะไปหมดนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า component เนี่ยมันจะยุบยับขนาดไหนนะครับ โอเค มาลองแกะกันดูนะครับ อันนี้เป็นดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นนะครับ เป็นเกมที่ลง Kickstarter แล้วผมก็จัดมานะ คุณโทสึกะ ชูโอะนะครับอย่างนี้หรือเปล่า เอ๊ะไม่ต้องใช้คัตเตอร์เลย ใหญ่มากเลยนะ เมื่อกี้ผมคือตอนได้เกมมาผมก็ลองไปเทียบกับ Ark Nova หลายๆคนก็จะรู้ว่า Ark Nova มันใหญ่มากใช่ไหม ไอ้นี่แม่งใหญ่กว่า Ark Nova อีกนะ ไม่รู้ว่าหนักกว่าหรือเปล่า แต่ว่าความยาวของกล่องเนี่ย ยาวมากกว่านะครับ ปั๊มปั๊มโอ้ โทเค็น กระจายเยอะมากนะมีตัว เป็นโฟมตรงนี้มาลองมาด้วยนะครับ อันนี้เป็น Tower นะ Ice Cream Tower นะครับ เป็นตัวที่ บั้นปลายชีวิต <laughs> คือตอนท้ายเกมเป็นตัวปั๊มคะแนนนะ โทเค็นรถไฟนะครับ แล้วก็อันนี้พวกอันนี้น่าจะเป็นพวกโทเค็นแบบ ยังไงอะ โทเค็นพวกทรัพยากรหรือเปล่า น่าจะใช่นะ หรือว่าตัว marker น่าจะเป็นตัว marker ทรัพยากรคือพวกนี้เนี่ยตัวเป็น cube โง่ๆพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกนี้อันนี้เป็นเพชรนะครับ ก็จะเป็น currency อันหนึ่งในเกมนะ นี่คืออะไรวะ ถนนปะหรือสะพาน จะเป็นถนนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โทเค็นนะ โทเค็นต่างๆ โอเค เยอะ เยอะจัด อันนี้คืออะไรอ่ะ แต่สวยดี อันนี้เป็นน้องกระต่ายนะครับ น้องกระต่าย แล้วก็อันนี้น่าเป็นพวกตึกราบ้านช่อง เป็นตึกบราวนี่หรือเปล่า นี่ตึก สวยมากเลย คือเหมือนบริษัทเนี้ยเขา ทำพวกโทเค็นพวกอะไรพวกนี้มาก่อนนะ แล้วก็เขาก็จะเริ่มมาทำบอร์ดเกม จริงจัง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคุณภาพเนี่ย การแบบปริ้นลงไปในโทเค็น เนี่ยแบบตัดมาความสวยงามคุณภาพในการปริ้นลงไปเนี่ย ก็เลยดูดีมากนะครับ ตึกนม ตึก coffee อันนี้ coffee ก็เท่มากเลยนะ เพราะว่า มันมาเป็นทรงของถุงกาแฟนะครับ แกะไหม แกะไม่ได้อ่ะนี่ นี่ นี่เป็นถุงกาแฟเห็นปะนี่เป็นถุงกาแฟ โอ้โห โคตรเจ๋ง หมดยัง หมดละอ่ะ ประมาณนี้ ก็นี้มันมีมาอันเดียวอะคืออะไรอะไม่ round marker ก็ first player token นี่คือแบบเดาล้วนๆเลยนะ นี่โอ้โหครัวซองครัวซอง อย่างเท่ แล้วก็แผ่นกระดาษนะครับ เอามาลองเฉยๆไม่มีอะไร ไป มาแล้วครับ มี story มาเล่มแรกนะ ก็ จะบ้าเหรอ อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่น นี่เป็น คู่มือภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าเกมญี่ปุ่นก็ต้องมีภาษาญี่ปุ่นเซ่ ใครที่ สามารถอ่านนิฮงได้นะครับ ก็ คุณก็เอาเล่มนี้ไป ส่วนผมจะอ่านเล่มนี้เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็มี story มาเลยนะว่าเนี่ย Welcome to the country of confectionery Sweet Lands นะครับ คือ King Sugar Syrup King Sugar Syrup เนี่ยเหมือนกับป่วยอยู่แล้วเราก็ จะมายึดเมืองเขาแทนประมาณนี้ป่ะ <laughs> อ่านแบบเร็วเกิน เจอแค่คำว่าป่วยแล้วก็คิดว่าเราต้องมายึดเมืองแทนแล้ว เออเนี่ยเราเป็น เนี่ย qualification royal succession เนี่ยเราเป็นผู้สืบทอดไง เราก็เลยมีการ summon มาที่นี่นะครับ เป้าหมายของคุณก็คือต้องเปลี่ยนแปลงพื้นดินที่มีอยู่ใน realm เนี่ยในอาณาจักรนี้นะครับ ในช่วงเวลาที่จำกัด นะเวลาเนี่ยมัน tight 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 มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเวลาเนี่ยคุณต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ไปที่การออกแบบนะครับ แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกับ local citizen นะครับ แล้วก็ build a magnificent realm นะครับ prove yourself worthy to become the next king of Sweetlands มีเรื่องราวนะ เบาๆ โอเค ก็ให้ดูคู่มือดู คร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง component game setup นะ อันนี้คือเวลา setup ก็จะมีอันนี้เป็นบอร์ดตรงกลางนะครับ เห็นไหม อันนี้คือบอร์ดตรงกลาง แล้วก็อันนี้คือบอร์ดส่วนตัว บอร์ดตัวเองคุณก็มี 2 บอร์ดอีกนะ มันจะเป็นเหมือนเป็น3บอร์ด แล้วก็มาวางประกบกัน เป็นบอร์ดแผนที่ บอร์ด income นะ แล้วก็บอร์ดที่แบบว่าเดินรถไฟนะครับ เดินรถไฟเก็บ ทรัพยากรนะ Game Objective Game Flow นะครับ แต่ละ phase มีอะไรบ้างนะ มี Start Phase ใช่ไหมมี Income Phase Action Phase แล้วก็ Clean Up Phase นะครับ แล้วก็เล่นเล่นเล่นไป เขาก็จะบอกว่าแต่ละ phase เป็นยังไงบ้างนะครับทำสีสันออกมาได้ดีนะ สีสันสวยงามการ์ดอะไรพวกนี้ยังไม่ได้อ่านว่า คำอธิบายดีแค่ไหน แต่ว่าดูจากรูปลักษณ์เนี่ย สวยงามน่าอ่านนะครับ มีนี่เอ้ยนี่เป็นแบบกิมมิกป่ะเป็นแบบ finish line ป่ะว่า เนี่ยเราใกล้จะจบแค่ไหนแล้ว ใช่หรือเปล่าวะเปิดไปก่อน เออเนี่ยเห็นป่ะมันจะดูว่าแบบเราใกล้ใกล้จะถึงเล่มสุดท้ายแค่ไหน just a bit more เนี่ยมีบอกอยู่ แล้วก็เนี่ย clean up phase นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วง game end นะครับ final scoring ว่าเป็นยังไงนะ เขาก็จะบอกว่า เราพยายาม starting out by aiming 270 victory point นะครับ ในแต่ละตัวนะ หลังจากนั้นค่อยค่อยลองเริ่มทำให้ได้ 320 แต้มนะ นี่เขาแบบว่าเขาบอกมา 270 แต้มเหมือนแบบว่าเป็นเป้าหมายแรกประมาณนั้น โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวก variant นะครับต่างๆนะ การ draft hand advanced skill ties นะครับ แล้วก็มีโซโล่ให้ด้วยนะ เวลาโซโล่เขาบอกว่าลองเล่นหลาย ๆ ตัวดูนะ ประมาณนั้น น้องๆ character ชื่ออะไรบ้างยังไม่ได้อ่านเลย แล้วก็พวกแบบว่า appendix นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ icon guide อยู่ข้างหลังนะ ไอคอนทำออกมาสวยนะ แต่มีคนบอกว่าไอคอนดูยากนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าอันนี้คือฉบับขัดเกลาแล้วหรือยังนะ หน้าทั้งหมด 27 หน้านะครับ rulebook คือที่ผมดูรีวิวมามันเป็นแบบเวอร์ชัน prototype หรือไม่ก็เวอร์ชันที่เขาแบบส่งให้พวกช่องต่างประเทศรีวิวอะแบบปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าที่เขาบ่นๆกันอะมันแก้ปัญหาแล้วหรือยังนะ โอเค มาดูพวกโทเค็นต่างๆนะครับ นี่ก็โทเค็นนะก็จะสวยนะ โอ้โห บอร์ดยังปริ้นมันยังสวยอะแล้วเราต้องทิ้ง พอเรา punch เสร็จเราต้องทิ้งลงไปเหรอ โอ้โห เสียดายเนี่ย โอ้โห สวยมากเลย นี่ ดูกันนะครับ นี่โหปริ้นมาอย่างสวยทั้งหมดเลย อันนี้ได้เป็นพวก map ต่างๆนะครับ เนี่ยดูดิ คือเหมือนพอเรา punch ออกมาใช่ป่ะ เนี่ย ไอ้ที่เราต้องทิ้งเนี่ยคือมี art อยู่ด้วย สวยจ้าดสวยจ้าดโอเค ต่อไป นี่จะเป็นพวก character แล้วนะครับ พวกตัวละครของเรานะ นี่ จะมีหลายหลายตัว หลายคน น้องคนแรกชื่อว่าน้องนาธานะครับนาธาพาสเทลนะ ก็น้องน่าจะเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องดูพวกไอคอนนะ จริงๆ ไอพวกตรงเนี้ยไม่เหมือนกันหมดเลย เพราะเกมนี้เป็น asymmetric นะครับ แล้วก็มีน้องริก้าริก้าเบอร์นะครับ นี่ดู art ให้ดู art อลิสทีโรสนะครับ นี่หมวก top hat แต่ว่าเป็นแบบว่าใส่นมปะใส่นมใส่ชาอะไรเงี้ย แล้วมีวัดหน่วยว่าหน่วยกี่ออนกี่ออนด้วยนะ น้องเอรีนมาการองนะครับ นี่น้องก็จะมีมาการองอยู่ สวยนะ สวยนะ นี่ต่อไปนะครับค่าแมเมล อันนี้ น้องทำอะไรอ่ะ ทำอาหารอะไรอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกัน Gretel Stolen นะครับ มีถือเตาอบมาด้วยเหรอ นี่ต่อไปครับ Coral Lila นี่นี่คนสุดท้ายละโอเคมีทั้งหมดกี่คนนะเมื่อกี้ 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวละครให้เราเลือกเลยเกมเล่นได้4คนนะแต่มีให้7ตัวละครเลยนะครับ นี่ก็ น่าจะไม่เหมือนกันนะหมายถึงว่าเนี่ยมันไอพวกทรัพยากรอะไรพวกนี้แถวที่3ยังไม่เหมือนกันนะ แต่ผมต้องดูอีกทีนึงนะจำไม่ได้เหมือนกันทีเนี้ยการ์ดเนี่ยไอการ์ด character ตัวละครเนี่ยไม่ได้ให้มาเฉยๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบอร์ดอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งบอร์ดเราเนี่ยเราก็จะ punch ออกมานะครับ ให้ดูก่อนเลย มันเจ๋งมาก พอเรา punch ออกมาปึ๊บปั๊บปั๊บ แล้วเราก็สามารถเอา น้องตัวละครเนี่ยใส่เข้ามาได้ ใส่เข้ามาอย่างนี้เวลาเราเล่นมันก็จะแบบแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมไอ้พวกนี้เราต้อง punch ออกมาหมดเลยแล้วตัวเลขตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกันที่เราสามารถวางโทเค็นได้ เจ๋ง โอเค ก็เป็นบอร์ดนะสำหรับ4คนนะครับที่จะต้อง ออกมา punch หน่อยเพื่อ ความ สวยงาม อันนี้คือ player aid ป่ะเนี่ยเป็น round flow นะครับว่า แต่ละรอบเราต้องทำอะไรบ้างนะครับเนี่ย start income action clean up นะแล้วก็มีพวก rule reminders นะว่าเฮ้ยอย่าลืมนะนี่มันอย่างนี้อย่างนี้ได้นะเราสามารถทำไอ้นี่ได้ พูดไปเรื่อยด้านหลังเป็นภาษาญี่ปุ่นสำหรับเล่นกับเพื่อนญี่ปุ่นนะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกบอร์ด เอียงว่ะ3คน3ผู้เล่น4ผู้เล่น มีรอยนิดนึง มีรอยนิดนึงไม่เป็นไร บอร์ดนะครับบอร์ด ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็น ตัวซ้ายบนของทุกคนเนี่ยที่ต้องวางไว้ที่บอร์ดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี4อันให้มา4อัน ทุกคนได้ไปคนละ1โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวของ map นะครับ map ก็จะต้องมีทั้งหมด4แผ่นนะ เห็นไหมแต่ละ map มันมีความรู้สึก Terra Mystica ปะ AOI อะไรเงี้ยที่มันจะต้องแบบวางตรงนี้แล้วอย่างนี้ต่อเหมือนจะแบบคาทานก็ได้นะพูดอย่างนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันต้องมีการวางถนนเชื่อมกันด้วยนะครับแล้วก็พยายามจะ expand ไป ให้เรามีพื้นที่เยอะๆนะ บอร์ดหนามาก บอร์ดอย่างหนาอย่างดี โหประทับใจอ่ะ ประทับใจอันนี้ของดีของดีแล้วก็ main board นะ เอาปึกการ์ดมาก่อนเดี๋ยวปึกการ์ดเดี๋ยวแกะอีกทีนะนี่ การ์ดหนาจัด ก็คือเกมมันไม่ใช่แค่แบบ worker placement ไงมันจะต้อง ทิ้งการ์ดใช้การ์ดเพื่อเล่นหรือว่าใช้การ์ดเพื่อทิ้งในการทำ action อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น main board นะครับ ใหญ่จัด main board ก็จะเป็น action หลักๆว่า จ่ายของอะไร จ่ายทรัพยากรไม่ทำอะไรนะโทเค็นมาวางนะครับ แล้วก็จ่ายการ์ด แล้วก็ใครมาที่หลังก็จ่ายเพิ่มมากกว่าอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น track progress นะ นี่จะเป็น income ป่ะนี่มีแบบว่า income แล้วก็พวกแบบ skill เหมือนกับแบบว่าอัปเกรด engine อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมเนี่ยที่ต้องแกะมาแปะนะครับ โอเค สุดท้ายแล้ว อุ๊ <laughs> ชนกล้อง โทษที มาดูการ์ดกันดีกว่านะครับ แต่ไม่ได้ซื้อ มันไม่ได้แบบว่ามีตัว sleeve ให้มานะ แบบสั่งมาไม่ได้อะก็น่าจะใส่ซองธรรมดานะครับ จริงๆผมเป็นคนไม่ใส่เล่นเกมอะไรก็ไม่เคยใส่ซองอยู่แล้ว มาดูกัน การ์ด เยอะนะ เยอะมาก ทำไมมันถึงมีชื่อแบบอย่างเงี้ย มันคือ เนี่ยมันจะมีชื่อแต่ละการ์ดอย่างนี้เหมือนกันนะ Queen Quad Asher Others ฟอนต์ก็ โอเค น่าสนใจ ดูข้างหลังการ์ดดีกว่า นี่ก็จะเป็น art ข้างหลังนะครับ นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ก็มีอีกปึกหนึ่งก็น่าจะเหมือนกันปะเป็นการ์ดที่เอาไว้เล่นเอาไว้อย่างเงี้ย อ่ะ โอเค ก็นี่นะ เป็นทั้งหมดนะครับ แต่เรายังมีกล่องหนึ่งยังไม่จบแค่นี้ เพราะว่าเราซื้ออัปเกรดโทเค็นมาด้วยนะครับ เมื่อกี้เนี่ย เอ้ย <laughs> นี่มัน rulebook ภาษาญี่ปุ่น โทเค็นเนี่ย เราเจอภาษาอะไรนะ เอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นสีอย่างนี้ใช่ปะ Resource Cubes นะครับ มันเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เราต้องอัปเกรด แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอัปเกรดมาเนี่ย มันอัปเกรดอะไรนะ นี่ตัวนี้ครับ อัปเกรดแพ็ค แพ็ค อ๋อ มันไม่ใช่อัปเกรดพวก resource นี่หว่า อ๋อ มันมีนี่ card sleeve อยู่นี่ไง นี่ แล้วก็ character token นะครับ skill tile tray เอ้ย เอ้ย ดีว่ะ ดีว่ะ นี่แหละที่ผมต้องการ แต่งี้ถ้าเกิดว่าแกะออกมาเสร็จก็ไม่ต้องเก็บกล่องนี้แล้วดิ หรือว่ากล่องนี้ยังต้องเก็บไว้ทำอะไรไหม มา วืบ นี่ card sleeve นะ มันเบี้ยวๆหน่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวตอนใส่การ์ดน่าจะโอเค โอเค แล้วก็นี้เป็นพวกโทเค็นอัปเกรดพวกน้องๆเหรอ อ๋อแต่ resource ก็ยังเป็น resource โง่ๆเหมือนเดิมนะแต่ว่าก็ตอนนี้น่าจะเป็น พวก cube แทนตัวน้องๆอ่ะที่ใช้ในบอร์ด ก็จะเป็นสีใครสีมันแล้วก็มีการแบบปริ้นหน้าลงไปนะครับ ใครชอบ ตัวละครตัวไหนบ้าง ให้ดู หยิบมาให้ดูหน่อยน้องคนนี้ เห็นไหม ทำไมกล้องไม่โฟกัสนี้ ก็อย่างนี้ น้องหน้าปกกล่อง นี่ ประมาณนี้นะครับอันนี้คืออัพแพ็ค อัปเกรดนะแล้วเขาให้ เป็นฝามาอย่างนี้คืออะไรเอาไว้ ใส่เหรอ เป็นกล่องเป็นฝาแยกตัวละครเหรอ อย่างนี้ปะอ๋อแบบ เอาโทเค็นใส่ไว้ในนี้ เอาโทเค็นใส่ไว้ในนี้แล้วก็ปิดฝา โทเค็นพวกนี้ปะเนี่ยน่าจะใส่ล็อก ได้พอดี ลอง เอามาดูอันสักอันสิ นี่ไงนี่แล้วก็ใส่เสร็จก็ ปิดกลับไปเดี๋ยวนะด้านอยู่ไหนวะด้านนี้ โอเคมีความพรีเมียมไปอีก เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาถ่าย สอนเล่นแล้วก็คุยกันหลังเล่นจบนะครับ Sweet Lands